อะ ตัวเลื้อน ผมก็สงสารรีซอร์เลยพี่ไลฟ์ค่ายดำวันแรกไลฟ์แค่1 ชั่วโมงไลฟ์บินเฉย เอา <laughs> เออโอเคครับใช่ครับน่าสงสารน้องมันนะ <laughs> ใช่น่าสงสารน้องมัน ก็ค่อยๆปรับกันไปครับ มึงคุยเหมือนว่ากูไลฟ์อยู่ค่ายดำอะไอสัตว์ กูจะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วแก้ปัญหายังไงอะ ตอนว่าถ้าพี่ไปค่ายดำไลฟ์พี่จะบินปะ ไม่บินหรอก มันจะบินเพราะอะไรอะ มันจะบินเพราะอะไรครับชัด
โดเนทมา 15 บาท
โอ้ขอบคุณครับ
พี่ตี๋คะ ตอนที่พี่แอบมาแลกลิ้นกับหนูหลังดูแข่งออสตาจบมันดีมากเลยนะคะ
ขา โอ้โห โอ้โห ค่ะ แลกลิ้นเลยเหรอ คือพี่ไปแลกลิ้นกับหนูเลยเหรอ สยิวเลย เออ ไอวินเจ็ตชัวร์เลย
บินเพราะพี่ชอบพูดว่าพ่อมึงอะแม่มึงอะนั่นแหละล้านเปอร์
มันจะบินเหรอวะแค่พ่อมึงแม่มึง มันพูดได้ไม่ใช่เหรอพ่อมึงแม่มึง แชทมันพูดได้ปะ I know you like so เด็ก พูดได้ปะ ไม่บินหรอกแต่ผมเห็นสตรีมเมอร์แต่ละคนมีไม่ต่ำกว่า3ช่องใช่หรอ เฮ้ยคิดมากว่าเอา คิดถึงเธอมากแค่ไหนแต่เธอก็คงไม่หันมอง ถ้าเราไปแค่ดำเราก็พูดเพราะๆเหรอครับโอ้โห ถนัดเลย เป็นตัวตนเรามากเลยครับ เอาง่ายๆเรื่องพูดเพราะขอให้บอกเลยครับ มันสบายอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยเสือแปลกๆเว้ยไอ้เหี้ยเสือแปลกๆวะ ไอ้เหี้ยเสืออะไรอ่ะ ทั้งคืนที่ได้มอง She said fuck with me. เพิ่งดูคลิป CMD มาเมื่อกี้เลยอะไรอีกอะ CMD อะไรอีกอะครับ สรุปเขามีประกาศจาก Official ยังนี่ว่าใครโปรไม่โปรใครโปรจริงไหมใครโปรปลอมมียังไง Baby โอ้ เธอน่ารักน่ามอง Baby need a มอง ที่พี่ว่าตัวรีไม่รีพี่พูดถูกนะ คือยังไงวะ เนี่ย แอดโปรออนไลน์ให้เลยนะพี่ไม่ต้องลงเองใช่เหรอ แอดโปรออนไลน์ให้เลยไม่ต้องลงเองโปรนี้แก้ไม่ได้ก็แข่งไม่ได้หรอกพี่ไอ้โปรลบประวัติอะ โปรนี้แก้ไม่ได้ก็แข่งไม่ได้หรอกพี่โปรลบประวัติอ๋อเรื่องเกมถ้าเกมไม่ดี เรื่องเกมถ้าเกมไม่ดีไม่อยากมีสปอนเซอร์เข้าครับ ใช่ครับเอามันก็เรื่องปกตินะ เรื่องปกตินะ
FC อันดับสุดท้าย โดเนทมา 10 บาท
อันดับสุดท้ายเหรอแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องพี่นะ
ผมว่าพี่ลองไปค่ายดำนะ สตรีมเมอร์มารยาทดี และเป็นคนระวังคำพูดมีสติ
เออ อ่า ใช่ใช่ใช่
พูดเพราะเอางี้นะ
ใช่ใช่
ผมดูพี่มาพี่ไม่เคยด่าแชทห
ถูก
ยาบๆเลยตั้งแต่ดูมา2
เอ้ย
วิ
โอ้อะอะ 2 วีค2 วีคใช่ไหมหรือว่า2 สัปดาห์ใช่ไหมพี่ไม่เคยด่าเลยครับอันนี้เรื่องจริงนะ
มาวินโดเนทมา 10 บาท
มาอีกแล้ว
มันบินอยู่แล้วถ้าพี่ตี๋ไป เพราะ AI มันจับว่าคอนเทนต์ 18 บวกจากที่พี่เยี่ยน ออกหน้าออกตาขนาดนั้น ระบบมันก็ตีเป็นภัยคุกคามแห่งชาติอยู่แล้ว เผลอๆไอสะบัดเมาส์ดูเกงในก็น่าจะบินแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยี่ยนเข้าเส้น
2 วัน กูต้องอยู่เหงาๆไป2 วัน แล้วค่อยหาแก๊งเข้าไปคัดเข้าแก๊งคนอื่น ใช้ได้นะ ฉันนั้นกลัวจะติดเธอซะก่อน ไม่ได้นอนเธอ มรสุม พี่ถามตรงๆตอนเนี้ยไอ้มรสุมอะวันๆมันทำอะไรวะ กูถามมึงจริงๆอะ มรสุมวันๆมันทำอะไร สร้างแก๊งใหม่เหรอ ไม่เอาอะ ทำแก๊งใหม่แม่งเหนื่อยไอ้เหี้ย เป็นวีรบุรุษไปช่วยเขา มาละวีรบุรุษมาละ วีรบุรุษช่วยเขา ใครโทรมาวะสภาวินัยชื่อโคตรแก่ หรอครับ
ครับอาตี๋
ครับผม
คนที่ชื่อลมเหนือ ชื่อในสล็อตเขาชื่ออะไรครับใน
ลูก้าครับ
สล็อตผมหาไม่เจอ
ลูก้า
ก็เหมือนโลก้าเป็นรองอยู่นะครับตอนนี้
อ่ะใช่ครับเขาไปลองอยู่อ้าวแล้วรันเขามาเป็นหัวหน้าไม่ได้เหรอครับ
อ๋อ อ๋อได้ครับได้
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เพิ่งกลับมาดูพี่หลังจากไม่ได้ดูนานโอ้ครับ ไปอยู่แก๊งแบบไม่รู้จักไหมน่าสนุกใช่ครับจะไปอยู่แก๊งที่แบบ มั่วเอาง่ายๆแก๊งที่อยู่นอกสายตาเดี๋ยวกูไปอยู่เอง ไปเป็นลูกน้องเขาอะ ทีนี้แหละบันไลละ หนีคนหลายใจนะ รักใครหลายคนอะไรเงี้ย
TikTok Thailand donate มา 10 บาท
เฮ้ย TikTok เหรอเฮ้ย
ทางเรารับประกันเลยว่าวันแรกที่คุณต้นน้ำขึ้นไลฟ์
เฮ้ยขอบคุณครับ ครับ
ระบบจะแบนแน่นอนไหนไหนไหนพี่ลองยิ้มหน่อยยิ้มให้ผมดูครับ ยิ้มอีกเพื่อง่ายชัดเลย ระบบอาจจะจับหน้าพี่แล้วตีความว่าเป็นอวัยวะเพศอูฐ
เอาไว้วะเพศอูดพ่อเพศอูดแม่มึงอะ ไอ้เหี้ย อวัยวะเพศอูดมันบอกกู มึงว่าปัญญาอ่อนไหม โอ้โหนี่แก๊งอะไรแก๊งหญิงล้วนเลยนะโอ้
พี่อาร์มีเพชรฟ้าใครไหม
กอดกันนัวกันโอ้ดู
พี่ชายดีนะครับ
มึงดู
ไอ้กูมีแฟนแล้วหลงวันเด็กเป็นเล็ก
836ครับ836
ไม่ได้แบบไม่มีอะไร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 
07 donate มา 10 บาท
แต่ยิ่งใหญ่
ตั้งแต่ผมติดตามพี่มา2 ปีกว่าๆพี่ทำให้ผมอยากทำให้มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตทุกวันทุกวัน
เฮ้ย ท่านเล มี มีอันนี้ไหม พี่เล
ฮะ
ขอบคุณนะครับ
มีเพชร
ขอบคุณครับ
พี่ที่มอบสิ่งดีๆ
ฟ้าไหม
มีอะใช้ตีมีดแดงอะดิ
ให้กับผมคนนี้
ชิลเลยครับ
เท่าไหร่นะพี่
ขอบคุณนะครับ
ขอ 2เม็ด
ยินดี
ลุง
ได้
ครับ
แม็ค
ไหม
สองเม็ดเหรอ
ไม่ได้ครับ
2 เม็ด2 เม็ดเท่าไหร่
อุ้ยขอโทษครับ พี่เขาขายปูนเลทเท่าไหร่นะพี่แบม
2 เม็ดเหรอ40,000
เอาเท่าไหร่นะเธอ
40,000โอเค เลขอะไร
อะไรอ่ะ เขาขายปูนเลทอะไรกันนะ
เลข
แบบ288
288ไอ้เหี้ยจะโอน400,000
ปกติยาว12
โอนได้นะ
12ใบทางนี้ปะ
อันนี้แก๊งอะไรวะ
ใจดีโอนไม่คืนด้วย
แก๊งอะไร404 not found เย็ดเค
เขาโอนตังค์ให้เธอไป450,000เอา
อันนี้เขาเต้นอะไรของเขาเนี่ย
พี่ไม่แน่ใจเลยเหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอเอ็กซ์กับติ๊กมันเอากันต่อเหรอโอ้โห
เขาขาย พี่รู้พอจะรู้ไหมว่าเขาขายปูนเลทเท่าไหร่
เห็นเอ็กไหม
โอ้โห ไปดูไหมที่รักไปดูหน่อยไป
แล้วกูจะเอารถยังไงวะ Baby.